สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียครับวันนี้เราจะไปพูดถึง Baby Monster นะครับเกิร์ลกรุ๊ปจาก YG Entertainment พูดง่ายๆก็คือค่ายของ Blackpink นั่นเองซึ่งในวงนี้นะครับเกี่ยวพันกับสมาชิกไทยนะฮะมีสมาชิกไทยถึง2คนเลยทีเดียวเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์นะครับโดย2คนนั้นก็คือพริตากับชิกิต้าสานต่อเรื่องราวที่รุ่นพี่ได้ทำไว้และทั้งสองคนก็ถูกพูดถึงเยอะในโซเชียลเช่นกันว่าคือสมาชิกที่เจ๋งมากๆใน Baby Monster นี้นะครับ Baby Monster ก็จะมีทั้งญี่ปุ่นเกาหลีและไทยนะก็ออก World Tour แล้วแถบเอเชียเราถือว่าไปกินรวบเลยนะฮะเวียดนามสิงคโปร์ฮ่องกงถือว่าประสบความสำเร็จมากๆสำหรับวงที่เพิ่งเดบิวต์ปีกว่าๆออก World Tour ได้แล้วและมีเพลงมากมายนะหลัก 200-300 ล้านต่อมาคือสถานีที่ไทยครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของพริตาและก็ชิกิต้าบ้างเราในฐานะเจ้าภาพต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวในค่ำคืนที่ผ่านมาที่ Impact Arena ครับแฟนๆเข้าไปกันอย่างเนืองแน่นผู้คนก็แออัดยัดขนานกันที่ Impact นะครับโดยเฉพาะแฟนๆของเบมอนที่รอคอยมานานเหลือเกินตั้งใจที่จะไปให้กำลังใจน้องๆบัตรนี่ราคา 2,500 ถึง 7,500 เลยทีเดียวนะครับแต่ก็จำหน่ายหมดเรียกว่าเป็นกระแสที่ล้นหลามจริงๆสำหรับ Baby Monster พวกเขาขนเอาเพลงดังนะครับไม่ว่าจะเป็น Shit Like That Drip Forever ขึ้นโชว์อย่างเต็มที่
สวัสดีค่ะเคนนี่ค่ะ ทุกคนพร้อมจะสนุกยังคะ ไม่ได้ยิน เอาใหม่ขออีกรอบหนึ่งทุกคนพร้อมยังคะ เลิศ
ทุกคนแบบเยอะมากๆเลยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ ดีใจมากๆเลยที่ในที่สุดก็ได้มาแสดงที่ไทยสักทีนะคะหวังว่าวันนี้เราจะสนุกกันเยอะๆเลยนะคะ
นี่แหละครับนอกไปจากนั้นไฮไลท์เด่นๆเลยก็คือชิกิต้ากับพริตาเนี่ยนะครับภายในคอนที่ไทยพวกเธอก็ได้เต้นเพลง When I'm With You ของลิซ่าด้วยนะที่กำลังทุบสะโพกเก็บของนะฮะเนื่องจากมีแฟนๆไทยขอให้พวกเขาเต้นให้ดูหน่อยซึ่งก็โชว์สเต็ปนะครับเพลงของรุ่นพี่ให้ได้ชมกันนอกเหนือไปจากนั้นยังมีวินาทีที่ชิกิต้าครับเอาอีกแล้วครับแอบจุ๊บรุ่นพี่ภายในวงรอบที่แล้วจุ๊บอีกคนหนึ่งรอบนี้แอบจุ๊บพริตาครับในประเทศไทย <laughs> เนี่ยโมเมนต์น่ารักน่ารักลลิตาก็เขินเลยทีเดียวครับยายน้องชักจะซนเกินไปแล้วเรียกว่าแฟนๆไทยนี่ฟินไปตามๆกันครับเพราะว่าชิกิต้านี่ดื้อจริงๆนะนอกเหนือไปจากนั้นครับสิ่งที่ผมชอบมากก็คืออันนี้ไปเห็นใน TikTok นะเป็นคุณมะนาวฮะแฟนๆไทยความเก๋ของคุณมะนาวก็คือเธอแต่งชุดไทยนะฮะไปในคอนของ Baby Monster ครับแล้วกลายเป็นว่าเธอได้รับความสนใจจากน้องๆ Baby Monster หลายคนเลยทีเดียวนะครับดูปฏิกิริยาของน้องๆครับเนี่ยว้าวหมดเลยครับเมื่อเห็นชุดไทยของคุณมะนาวนะ โดยเฉพาะรุกะครับสมาชิกจากญี่ปุ่นนะครับเมื่อเห็นชุดไทยนี้นะฮะเธอยกมือไหว้เลย <laughs> นี่ฮะยกมือไหว้เลยมารยาทงามครับคนญี่ปุ่นถึงโคตรแห่งซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงและแบบไม่ได้มีคนเดียวนะที่ใส่แบบเนี้ยยังสังเกตว่ามีอีกหลายคนหลายท่านเลยทีเดียวนี่แหละครับว่าชุดเรานี่ใส่ได้ไม่อายใครนะมันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ชัดเจนอยู่แล้วว่านี่คือชุดของไทยนะแล้วน้องๆชอบซะด้วยนะครับเพราะว่า Baby Monster เนี่ยเคยมาที่ไทยมาถ่ายรายการแล้วก็แบบได้ใส่ชุดไทยกันทุกคนเลยน่ารักน่าชังกันจริงๆก็โอเคมาไทยมีโมเมนต์กับชุดไทยเป็นเอกลักษณ์ดีแต่สิ่งที่ประทับใจไปมากกว่านั้นก็คือเราได้เห็นน้ำตานะครับของทั้งพาริตาแล้วก็ชิกิต้าที่ได้โอกาสในการกลับมาเล่นที่บ้านของตัวเองมันเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดครับสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จแล้วได้เห็นครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่มารวมตัวกันโดยเฉพาะทางชิกิต้าเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็มาแล้วคุณแม่เนี่ยยังสาวอยู่เลยฮะคือต่างประเทศนี่อึ้งมากเลยนะแม่ชิกิต้าเขาก็มากันครบก็เหลือพี่ชายของเขาก็คาดว่าจะมาวันนี้เหมือนกันนะมีอีกหนึ่งวันมันเปรียบเทียบความรู้สึกนะของผมเนี่ยความสำเร็จสูงสุดของผมนะคือตอนผมบวชเณรเว้ยตอนผมบวชเณรแล้วบวชเณรต่างอำเภอแล้วมีวันหนึ่งเขาพาเณรเนี่ยมาบิณฑบาตที่หมู่บ้านของแอดเองนะฮะแอดก็มาแบบภาคภูมิใจเลยนะมันเป็นมุมมองเล็กๆว่าพ่อแม่คงภูมิใจเราบวชเณรแล้วมาบิณฑบาตนะชาวบ้านก็คงจะได้เห็นถึงโมเมนต์ต่างๆมันเป็นความรู้สึกชิกิต้าก็เช่นกันฮะอัดอั้นแล้วก็หลั่งน้ำตาออกมาฮะถือว่าประสบความสำเร็จมากๆแล้วยังมีโอกาสในการพัฒนาขึ้นไปอีกสำหรับชิกิต้านะฮะอย่าลืมว่าตอนนี้อายุแค่16 ปีน้องเล็กสุดซึ่งแฟนๆก็พูดถึงเยอะนะครับถึงโมเมนต์สำหรับชิกิต้าแล้วก็พาริตาโดยเฉพาะช็อตที่ร้องไห้กันนั่นแหละนี่ฮะความคิดเห็นของแฟนๆต่างชาติครับบอกว่าเขาร้องไห้เพราะเขาประทับใจในการแสดงในประเทศของเขานะฮะเนี่ยนอกจากได้ร้องเพลงในบ้านเกิดแล้วเขาคงเสียใจด้วยเช่นกันเพราะเขาร้องเพลงนี้ต่อหน้าพ่อแม่ของเขาซึ่งพวกเขาก็บอกว่าเขารู้สึกกับเพลงนี้จริงๆมันทำให้คิดถึงการที่พ่อแม่ของเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยความคิดเห็นต่อมาบอกว่ามันเป็นนิสัยของฉันนะที่เวลาเห็นชิกิต้าร้องไห้และฉันร้องไห้ตามฉันภูมิใจในตัวเธอนี่ฮะเคนนี่ร้องไห้เหรอโอ้โหปกติแล้วเป็นคนสดใสมากๆเลยนี่ครับชิกิต้าเป็นห่วงแม่ของเธอเหมือนกันในทางหนึ่งเธอคงดีใจที่ได้กลับเมืองไทยฉันได้ดูวิดีโอแม่ของชิกิต้าได้รับการผ่าตัดก็อาจจะห่วงได้นะความเห็นต่อมาครับบ้านเกิดความรู้สึกมันออกมาหมดเลยนี่ฮะคนใกล้ชิดต้องภูมิใจแค่ไหนที่ได้เห็นคุณเราซาบซึ้งใจความเขียนต่อมาครับคุณร้องไห้ทำไมคุณทำให้ฉันร้องไห้เหมือนกันเนี่ยเธออาจจะรู้สึกอ่อนไหวเพราะเพลงนี้ทำให้เธอคิดถึงตอนที่พ่อแม่ของเธอแยกทางกันทั้งครอบครัวกำลังมองดูอยู่ด้วยความเขียนต่อมาครับเขาจะซาบซึ้งใจเสมอเมื่อได้อยู่ในบ้านเกิดเขานึกถึงความยากลำบากกว่าจะมาถึงจุดนี้การได้มาต่างแดนตั้งแต่อายุน้อยๆต้องต่อสู้ดิ้นรนวิเศษมากฉันภูมิใจในตัวเขามากความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าก่อนหน้านี้รอร่าร้องไห้ตอนนี้เป็นเคนนี่วันหลังอาจจะเป็นฉันที่ร้องไห้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเท่มากร้องไห้แต่เสียงยังนิ่งอยู่เลยความคิดเห็นต่อมาครับลองนึกภาพถ้าร้องไห้ขนาดร้องเพลงบวกกับฝนตกดูสินึกไม่ออกเลยว่าจะเศร้าขนาดไหนความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเวลาที่ได้ยินชิกิต้าร้องเพลงนี้ผมรู้สึกเศร้าเสมอบางทีผม นึกว่าเธออาจจะจินตนาการถึงความสัมพันธ์กับครอบครัวผมไม่รู้หรอกนี่เป็นความคิดของผมเท่านั้นความคิดต่อมาครับเอเลน่าบอกว่าชิกิต้าฉันภูมิใจในตัวคุณมากซึ้งใจมากพวกเราก็ภูมิใจในตัวคุณเหมือนกันนะความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าคุณเก่งมากภูมิใจมากที่สามารถแสดงในประเทศของคุณเองได้สักวันหนึ่งความยิ่งใหญ่จะเป็นของคุณนี่ครับเด็กน้อยชิกิต้าสามารถมีคอนเสิร์ตในบ้านของตัวเองได้แล้วมีผู้ชมมากมายคุณเจ๋งมากนี่ฮะเขาคงภูมิใจมากที่มาถึงจุดนี้โดยเฉพาะการมีคอนเสิร์ตในประเทศของตัวเองความคิดเห็นต่อมาครับหลังจากโรเซ่ร้องไห้ทุกครั้งที่คอนเสิร์ตในออสเตรเลียก็มาถึงชิกิต้าที่ร้องไห้ทุกครั้งในคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยและฉันก็ร้องไห้ไปกับพวกเขาทั้งสองคนความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเสียงยังคงนิ่งอยู่ฉันรักชิกิต้ามากเลยความคิดเห็นต่อมาครับเธอเป็นคนสดใสมากนะจากบุคลิกของเธอแต่ครั้งนี้เธอร้องไห้ออกมาความภาคภูมิใจนี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆจริงๆความคิดเห็นต่อมาครับเธอสำเร็จไปอีกขั้นแล้วการได้โชว์ในบ้านตัวเองประเทศไทยก็คงภูมิใจกับพวกเธอด้วยเช่นกันความคิดเห็นต่อมาครับพวกเขามีคนเก่งมากมายแต่ไม่ง่ายเลยที่จะขึ้นโชว์คอนเสิร์ตใหญ่ในประเทศของตัวเองได้ครั้งหน้าคงได้ไปโดมที่ใหญ่กว่านี้ก็นั่นแหละครับคือความคิดเห็นบางส่วนนะที่มีต่อเหตุการณ์ที่ชิกิต้าร้องไห้ออกมานะครับซึ่งแฟนๆก็ส่วนใหญ่ก็ติดตามก็ได้เห็นภาพความน่ารักสดใสอย่างที่บอกครั้งก่อนเนี่ยไปจุ๊บอาสะรุกะเนี่ย ครั้งนี้เธอก็จุ๊บภริตานะที่บ้านเกิดประเทศไทยแต่โมเมนต์ร้องไห้เนี่ยแฟนๆก็ตกใจก็แสดงออกทางอารมณ์นะครับมันหลายอย่างความภาคภูมิใจคุณพ่อคุณแม่มาแบบดูด้วยกันด้วยอ่ะได้เห็นท่านแบบพร้อมหน้าก็หวังว่าทั้งสองคนฮะภริตาและชิกิต้าจะประสบความสำเร็จนะหลายคนก็ถามภริตาทำไมเดี๋ยวก็ผมสั้นเดี๋ยวก็ผมยาวนะฮะเธอมีเวทมนต์อะไรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย YG เขาก็มีลูกเล่นของเขาลงทุนเยอะเหมือนกันนะฮะสามารถเนรมิตผมยาวได้ตามที่ใจต้องการเลยทีเดียวแต่ทำเนียนมากนะครับก็เปลี่ยนลุคไม่ให้ซ้ำช่วงนี้ Baby Monster ก็เดินหน้าทำเงินให้กับ YG อย่างต่อเนื่องนะครับเป็นทีมเดียวจริงที่เป็นเดอะแบกนะตอนนี้เดี๋ยวก็จะมีการเสริมทัพนะครับเดี๋ยวเดบิวต์ใหม่เกิร์ลกรุ๊ปอีก4คนนะครับแล้วก็ Blackpink นะเติมกำลังก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากในวันนี้คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้แอดมินและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปข่าวสารที่นำเสนอไปสำหรับเรื่องราวคนไทยในต่างแดนและก็บันเทิงเอเชียต่างๆวันนี้ไปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ